สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศรสวรรค์ โลหิตรังสรรค์นะคะ เลขที่ 029 นะคะ ดิฉันจะมาพูดเรื่อง Virtual Private Network นะคะ Virtual Private Network หมายถึงเครือข่ายเสมือนส่วนตัวที่ทำงานโดยใช้โครงสร้างของเครือข่ายสาธารณะ หรืออาจจะวิ่งบนเครือข่าย IP ก็ได้ แต่ก็ยังสามารถคงความเป็นเครือข่ายเฉพาะขององค์กรได้ด้วยการเข้ารหัสแพ็กเกจก่อนส่ง เพื่อให้ข้อมูลมีความปลอดภัยมากขึ้น VPN เป็นเทคโนโลยีการเชื่อมต่อเครือข่ายนอกอาคาร ที่กำลังเป็นที่สนใจและเริ่มนำไปใช้ในหน่วยงานที่มีหลายสาขา หรือมีสำนักงานกระจัดกระจายอยู่ในหลายภูมิภาค ในระบบ VPN การเชื่อมต่อระหว่างสำนักงานโดยใช้อินเทอร์เน็ต แทนการเชื่อมต่อด้วย Leased Line หรือ Frame Relay Private Network คือเครือข่ายในของแต่ละบริษัท ในสมัยก่อนจะทำการเชื่อมต่อด้วย Leased Line หลังจากที่เกิดการเติบโตของการใช้อินเทอร์เน็ตและการพัฒนาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง การปรับปรุงในเรื่องความเร็วของการเชื่อมต่อทำให้เกิดแนวคิดในการแทนที่ Leased Line หรือ Frame Relay ซึ่งมีราคาแพงด้วยอินเทอร์เน็ตที่มีราคาถูกกว่าแล้วตั้งชื่อ Virtual Private Network หลักการทำงานอินเทอร์เน็ตซึ่งเป็นเครือข่ายสื่อสารแบบ WAN ที่มีค่าใช้จ่ายต่ำกว่าและมีพื้นที่ครอบคลุมทั่วโลก มากกว่าการใช้สีสไลด์ เฟรมรีเลย์ หรือ ATM แต่ไม่สามารถประกันด้านความปลอดภัย Bandwidth หรือ Equity of Server โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระบบ Private Network อีกทั้งระบบอินเทอร์เน็ตยังสามารถสนับสนุนเฉพาะโปรโตคอลเพียงอย่างเดียว ในขณะที่เครือข่ายส่วนใหญ่มักประกอบด้วยโปรโตคอลต่างๆ มากมาย ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตที่สนับสนุนหลากหลายโปรโตคอลของ Private Network ในราคาที่ไม่แพง มีบริการครอบคลุมเช่นเดียวกับอินเทอร์เน็ต ให้บริการในชื่อของ Virtual Private Network หรือ Extranet ในปัจจุบันเทคโนโลยีนี้ถูกพิจารณาให้เป็นจุดเริ่มต้นของการขยายสู่ Private Network สำหรับการเชื่อมต่อโดยการหมุนโทรศัพท์ แต่การเชื่อมต่อระหว่างคู่ค้าธุรกิจและลูกค้าก็เป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งในการประยุกต์ใช้ และส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งของ VPN อาจต้องใช้พื้นที่ในการเชื่อมต่อ Private Network ทำได้แต่ไม่คุ้มค่า ทำให้ผู้ผลิตและผู้ให้บริการบางรายได้มีการพูดคุยกันมากขึ้น ถึงแนวความคิดในการใช้ VPN แทนเครือข่ายส่วนตัวที่มีอยู่แล้ว ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ